โอเคครับทุกคนครับนี่โฉมหน้าพี่โอต่อจากคลิปที่แล้วเลยขี้เหร่ชะมัดแต่อยากจะบอกว่า จริงๆแล้วพี่โอมีท่านี้ด้วยโชว์ให้ดูสักหน่อยหนึ่งสักนิดสักหน่อยนี่เป็นไงล่ะทอร์นาโดหิ่งห้อยโอเค เดี๋ยวเราลองไปใช้ท่านี้กันดีกว่าเพราะตอนนี้พี่โอเป็นทาสธรรมชาติ ไปเล่นกัน ปึ๊บ จอยได้ไหมอ่ะ ไม่มีที่จอยเลยอ่ะมันต้อง create อย่างเดียวเลยแล้วเลเวลพี่โอไม่ถึง แต่ว่าวันนี้พี่โอจะไป map ที่มันยากเอ้ย map เดิมแต่ความยากมากขึ้น เอาละครับเลเวล11จริงๆทุกอย่างจะเหมือนเดิมยกเว้นอย่างเดียวคือความยากที่มันจะมากขึ้น แต่มันไม่เป็นไรพี่โอเก่งขึ้นอยู่แล้วมาเจอกันหน่อย พร้อม ไอ้ยา อ๋อลืมไปพี่โอดาบใหม่แล้วด้วย อยากจะบอกว่าเท่ขึ้นกว่าเดิมเยอะ ชุดอะเท่นะแต่หน้าขี้เหร่สุดๆเลย อ่ะใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ YouTube Awake Subscribe กันให้ด้วยนะจ๊ะตัวเองวืบเฮ้ยอะไรเนี่ย หัวโอ้ยเจ็บเจ็บอันนี้อะไรอ่ะกด E pick up ให้จบซะ ฟืบนี่โอ้โหปิว โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้สบาย อย่างนี้ยาว พี่โอบอกเลยว่าอย่างนี้ยาว ฟึบเอาแล้วครับ มา โอ้ยสแมัชนี่แน่ทางนี้ใช่ไหมเฮ้ย อะไรกันอะไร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 ลุงซุปเปอร์ไซย่าเหรออะไร เดี๋ยว พี่โอขอเปลี่ยนเดี๋ยว ไปเลยดีกว่านี่ยาวๆนี่ไถไปตลอดทาง เฮ้ยไม่เป็นไรเหรอ ได้แค่นี้เหรอระยะมันน้อยเกินไปอ่ะไม่เป็นไร ว่ากันใหม่วัยรุ่นบึ้ม โอ้โหอย่างนี้สบาย โอ้โหสบายละอย่างนี้สบายละพี่โอสบายละ แจ๋วละอย่างนี้มา สวัสดีสไตรเกอร์ ตัวแตกยังไงอ้าวหายละ ว้าลอย เราลอยแต่มันร่วงอ้าวเฮ้ยไปไหนเนี่ยเมื่อกี้อะไรอะแวบแวบ ไม่มีอะไรปะหรือมีไม่มีอ่ะโอเค พี่โอตาถั่วเองครับไม่เป็นไร มาเลยตัวเองมาบึ้มหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เอาแล้วครับไม่เป็นไร ถือว่าเมื่อกี้น่าจะปล่อยทางพลาด โอ้โหสองฝั่งเลยเหรอ สองฝั่งโขงมา หลวงพี่หนึ่ง ปึ้มเขาให้ไถไปทั้งแถบ โอเคหวัดดีหลวงพี่อุ๊ยได้เลยมาโอเค potion จัดว่าแจ๋ว ปึ๊บนั่นน่ะโกเลมไปนู่นเลย ลอยไปซะ มีอะไรอีกไหม ไหนใครอยากจะมีเรื่องฟึบ โอ้โหลอยเดี๋ยวปึ๊บปึ๊บอะไรมาเนี่ย โอ้ได้ potion มาด้วย เติมซะหน่อยไหมอย่างนี้ต้องเติมซะหน่อยนะ โอเคไหนๆก็ไหนๆฟึบ อย่างนี้ต้องใช้ท่าไม้ตายฟึบ บึ้มนี่ไปแล้วครับสไตรเกอร์ ไปหลงลุง หัว เคลียร์เคลียร์เคลียร์ดาบเดียวสังหารโอ้โห เยอะว่ะ เยอะเยอะเยอะ ฟึบโอ้โหวิ่งเข้ามาตัวแตกเลยครับอีหยังเนี่ยอ๋อน่าจะอัพเวล เดี๋ยวต้องไปเคลียร์นู้นอีก16ตัวเลยเหรอ โหดจริงๆตัวเองเฮ้ย ฟึบ บึ้ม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  เคลียร์ บึ้มไม่อะไรเนี่ยผัว โอเคจัดว่าแจ๋ว ไม่เป็นไร ฟึบฟึบฟึบหาย ไปกับสายลม มาเลยพักพวกพัวก็ให้นี่ potion ก็มี ปุ้ม ปึ๊บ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 เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้อ่ะอ๋อเจ็บนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรมี potion สบายมาก ฟึบ ฟึบไปสไตรเกอร์อยู่ตรงนั้นแหละ ไหนอะเอ้ยมันยังไม่ตายเหรอโอ้โหโคตรโหด มีอะไรบ้างไหนดูซิเหลืออีกหนึ่งตัวอยู่ไหนอะหนึ่งตัว หนึ่งตัวที่ว่าอยู่ไหนอะ เดี๋ยวไปไหน ไอ้เจ้าหนึ่งตัวอยู่ไหนอะหนึ่งตัวไหนขึ้นหนึ่งตัว อีหยังวะ ตัวนั้นอยู่ไหนอะ ไหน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  เหลือตัวหนึ่งไหนอะตัวหนึ่ง ไม่เห็นมีเลย ไหนวะ หลอนแล้วเนี่ย ตัวหนึ่งหายไปไหนเนี่ย เจ้าตัวนั้นอยู่ไหนไหนไหนดูสิ ไม่เห็นมีเลย พูดเป็นเล่น อยู่ไหนวะ เดี๋ยว อยู่ไหนกันนะ อยู่ไหนกันนะนี่ไงโอ้โหโกเลมปะโถเอ้ย เราก็นึกว่าอะไรปะโถ ปึ๊บหายไปก่อน เคลียร์ทาง เรียกว่าไถทางให้เรียบร้อยโอ้โห สุดยอดไปเลยฮะบึบนี่ เอาไปกินซะ เรียบร้อย ทางสะดวกให้พี่เดินสะดวกเถอะไอ้สอง โอ้ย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 ลอย นี่เรียบร้อยตัวแตกกันหมด จัดว่าแจ๋ว ฟึบหาย โอ้โห ใช้ระเบิดหิ่งห้อยได้ด้วยตอนนี้ เดี๋ยวเติมก่อน เติมแล้วอี เฮ้ยตรงนี้มีอะไร ไม่มีหรอพ่อคุณ พัวก็ให้ทีหนึ่ง ตรงนี้ด้วยพัวก็ให้ตรงนี้มีอะไรดูเหมือนมีอะไรไม่มีอะไร ดูเหมือนมีอะไรที่ไม่มีอะไรอุ้ย ไอ้เจ้าตัวนี้มันมีอะไรที่เป็นคอสโมไอเย็นด้วยเหรอเนี่ยพัวเขาให้ นี่แน่ เฮ้ยอยู่ไหนอะอ๋อทางนี้ ไปก่อนเลยพี่ชายไปหน้าสาวรี โอ้โหเคลียร์ทางสุดๆทางโล่ง ซะที่ไหนล่ะเหลือเพียบเลยคราวนี้อุ๊ยอะไรเนี่ย โอ๊ยบึ้ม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  จัดว่าแจ๋ว มา ดูกันหน่อยฟึบพัวเขาให้ตัวแตก วิ่งเข้าหาดาบซะอย่างนั้นงี่เง่าเต่าตุนตุนไข่เน่า มาฝั่งนู้นบ้างดีกว่า เจอกับทอร์นาโดหิ่งห้อยหน่อยเป็นไรฟึบปึ๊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 บไถสะเกี้ยง จะเลี้ยงไว้ทำไมปึ๊บ พัวเขาให้เรียบร้อยฮะ โอ้ยเอาแล้วครับ หวัดดีเจ้า hard มัน hard ขึ้นใช่ไหม เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย เฮ้ย มาขอตีหน่อยตีตะตุ่มหน่อย ฮึบโดดปึ๊บ ไอ้ยะ ตีตะตุ่มหน่อย สี่ที ฮึบโอ้ยมีวิ่งเร็วด้วยเหรอพูดเป็นเล่น เฮ้ย ขอลองฟึบนี่แน่ แค่เนี้ยปะโถ มา โอเค อย่างนี้เขาเรียกว่ามีท่าให้เคลียร์ละ เฮ้ย ระวังระวังฟึบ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  เฮ้ย ฮึบ นี่อ๋อระหว่างนี้เราสามารถใช้ไอ้นี่ได้เฮ้ยมันกระทืบว่ะ เดี๋ยว ฮึบ นี่เคลียร์ก่อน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 โอเค เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เฮ้ย นี่เคลียร์ก่อนเคลียร์เทียนิดเทียหน่อยโอ้โห ของเขาเพียบจริง ลอยไปซะลุง เฮ้ยฮึบ นี่เคลียร์ก่อน ไม่ง่ายไม่ง่าย ฟึบ ฟึบไปแล้วครับทอร์นาโดเคลียร์หมดเคลียร์ไหมลอย นี่แน่ตัวแตกไปทีนึงเดี๋ยว ใจเย็นสาวไม่ต้องรีบ ปึ๊บ รอก่อนรอก่อนรอก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ฟึบทอร์นาโดไป ไล่ไปนู่นเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดนไหมเนี่ย ไม่โดนแฮะ ฟึบทอร์นาโดไปเคลียร์ให้หมด เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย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  มา 1 2 3เฮ้ยไม่ได้โดดปึ๊บ ปึ๊บโดด ระเบิดตูด โอเค เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวระวังระวัง คราวนี้เสร็จโจรครับสมุนเองหายละตอนนี้เฮ้ยอะไรเนี่ย ท่าอะไรของเขาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ โดนไปหน่อย มีท่าละไม่ต้องห่วง สบายสบาย2 3 4เฮ้ยมาละท่านี้ ฟืบอีกทีนึงเป็นไงหุยศูนย์เลยเหรอ เฮ้ยนี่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  เฮ้ยระวังระวังโอ้ยลอยลอยลอย เร็วขึ้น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  ฟืบโดนสักทีนึง เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยไปไหนอะโอ้ย อะไรคืออะไร คืออะไร คืออะไรอะ เวลาหมดเหรอ หรือยังไง คืออะไร เราเฟลเหรอ บอกหน่อย บอกได้ไหมอะ งงจริงๆเลย อีหยังวะ งงมันหายไปไหน ใครรู้บอกทีอยู่ข้างบนเพดานป่ะไม่มี ตกลงชนะหรือแพ้เนี่ย แต่มันเขียนว่าเฟลนะ คือทำภารกิจไม่สำเร็จเหรอ ไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่กลับไปที่หับก่อนดีกว่า โอเค ประมาณนี้ ก็อันนี้มันยากเนาะมันก็เป็นโหมด hard เนาะเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่แล้วกันใครอยากเล่นตามนะครับ เดี๋ยวแปะลิ้งค์แม็ปให้ใครอยากเล่นด้วย ก็ add มาแล้วกัน หรืออยากให้เล่นแบบไหนก็บอกกันได้แต่แน่ๆฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe กันให้ด้วยเป็นกำลังใจกันสักหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกันใหม่หุยนี่ Enhanced Link หายาก14 เอ้ย 11.4 Magic ใส่สิครับรออะไรอ่ะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าสวัสดีครับ